สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกทุกท่าน สวัสดีคนติดตามกับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะวันนี้มาในวันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับกับคลิปแรกของเดือนนะครับผมเนาะครับก็มีสินค้าที่เข้ามาใหม่เนี่ยนิดหน่อยนะครับสินค้าที่เหลือบ้างนะครับผมทางร้านไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมอ่ะ ใครสนใจกะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะไปทักเพจก็ได้เนาะเพราะว่าอ่าบางเทือไล่นะครับ อ่าไล่ผมอ่ะบางเทือมัน บางเทือมันอาจจะเป็นไล่เก่าผมที่บ่ได้ใส่แล้วก็มีนะนะครับ มันอาจจะทักมาแล้วผมอาจจะไม่เห็นบ่ได้อ่านนะทักไปทักเฟซไปทักเพจก็ได้นะครับผม อ่าเบนซ์ซาวด์แอนด์ไลท์แฟนเพจนะครับไปทักเพจก็ได้นะครับผมเนาะผมก็ตอบได้เนาะ นะครับผมอยากตอบทุกคนเลยนะครับผมอยากขายของนะครับไม่นะผมยิงนะครับบ่ได้ยิงเนาะอ่ะแล้วผม <coughs> มื่อนี้ก็มีสินค้านะครับผมเป็นตู้เบสยี่สิบเอ็ด นิ้ว บี วี นะครับผม นะครับผมสภาพ ผมว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับสวยขอบเหล็กไม้อัดแท้หูจับเหล็กตะแกรงมีตะแกรงฉีกอยู่สองใบตะแกรงปั๊มอยู่สองใบนะครับผม <coughs> นะครับผม ไม่ไม่ช้ำนะครับตู้ว่าช้ำว่ายังเลยนะครับผมเพราะว่าตู้อ่าของพอผมใส่งานเองนะครับผมเอาไปจะเปิดอยู่นี่นะครับ อ่ามันหนักนะครับเพิ่นอยากเปลี่ยนนะครับมันหนักเนาะ ก็ขนาดก็แปดสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดแล้วก็ แปดสิบห้านะครับผมเนาะ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมเอาถูกๆนะครับผมใครที่เอาไปขายต่อก็ขายได้เลยนะครับผมอ่ะใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม เอาง่ายๆเลยนะครับคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับผมเนาะคู่ละ สองพันห้าร้อย ง่ายๆเลยตกใบละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถูกกว่าสิบแปดนะครับผมเนาะ ก็ได้ไปเบิร์ดเลยนะครับผม อ่าน็อตนะครับผมได้ไปหมดน็อตแล้วก็ฝาหลังนะครับผม ฝาหลัง ฝาหลังน็อตก็ได้ไปครบหมดนะครับผมบ่ได้ช้ำนะนี่เนาะหูน็อตหูเดียวนะครับ น็อตฝาหลังได้ครบน็อตยิงดอกได้ครบนะครับสายนี่ฝาหลังนะครับผม รับเองนะครับผมสันขาทรงกับโอ้น่าจะตกใบละห้าร้อยขึ้นนะครับผมมันไงนะครับผมเพจสเปคอนครบทุกตัวนะครับสาย พร้อมต่อนะครับผมเอาง่ายๆเลยไม่ต้องต่อนะครับผมคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับผม คู่เดียวก็ขายนะครับผม ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะตะแกรงปั๊มคุ้มมาก ตะแกรงปั๊มถ้าเอาไปขายก็โอ้ใบละ พันหกพันเจ็ดนะครับได้สบายเลยนะไปต่อได้เลยราคานี้ นะครับผมอ่ะผมก็ยังให้ราคาเดิมนะครับผมให้ราคาเก่าเลย นะครับคู่ละ อ่าสองพันห้าร้อยบาทนะครับผมเนาะ อ่าเอาไปขายต่อยังได้นะครับสี่ใบคุ้มๆนะครับผม อู้ขายกันน่าจะใบละ พันห้าพันหกนะครับพันเจ็ดเนาะ นะครับนี่คุ้มๆเลย บี วี ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมเผื่อใครสนใจถูกๆนะครับผมถูกๆนะครับผมกับช่วงนี้นะครับผมผมว่าถูก มากเลยแหละนะครับผม คุ้มอ่ะ อันนี้แลกก็ยังอยู่นะครับผมอ่ะผมแลกแลก แหลกก็ยังอยู่เนาะป้าถูแหลกงามๆยังสี่นะครับผมแหลกขนาด แปด ยู นะครับผม คอมแพค แปด ยู ลึก อ่ารวมฝา ยี่สิบห้า นิ้วนะครับผมถ้าตัวมันลึก สิบเก้า นิ้วนะครับผมมา สองพันห้าร้อย บาทร่วมทรงคือเก่านะครับผมรับเองให้ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้กะแลก อ่า ลึก ยี่สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้แหลกลึก ยี่สิบเอ็ด นะครับผมพร้อมฝา นะครับผมตัวนี้กับ สองพันห้าร้อย ร่วมทรง ราคาเดียวกันไปเลย สองพันสามร้อย รับเองนะครับคุ้มนะครับใหม่ๆเลยนะครับแหลก นะครับใหม่ๆเลยนะครับผมกับช่วงนี้ เสียดายไปนิดนะครับผม สวยนะยี่สิบเอ็ดนิ้ว ตะแกรงฉีกก็สวยนะครับผม อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับขอบเหล็กไม่อัดแท้ยี่สิบมิลขอบเหล็กหูจับไม้ ตะแกรงฉีกมีน็อตให้ครบฝาลงฝาหลังเราต้องไปหาซื้อนะครับผมเนาะ อ่ะดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วดอกกิฟนะครับสองหนึ่งสองห้านะครับผม เดิมๆนะครับมีสี่ดอกดอกละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทรับเองค่าส่งน่าจะดอกละสามร้อยนะครับผม หนักแพงนะครับผม หนักผมส่งไปอ่า เชียงเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่สี่ดอกช่วงว่างหันเนาะ ตกดอกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมโอ้โหแพงมากนะครับผมบ่ได้หอดค่าแพ็คนะครับผม ค่าพงค่าแพ็คหมดไปเยอะนะครับ นี่นะครับผมเผื่อใครสนใจสองดอกก็ขายนะครับผมขายเป็นคู่นะครับนี่ นะครับขายเป็นคู่ไปเลยนะครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วกิฟสองหนึ่งสองห้านะครับนี่ สวยๆ นะครับผม สวยๆเลย นะครับ อ่ะมื้อนี้ก็เหลือนะครับอันนี้กิฟสองหนึ่งเก้าเก้าอันนี้ไว้ไว้สี่นิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้สี่นิ้วตัวนี้ไว้ห้านิ้ว <coughs> นะครับ ตัวนี้ก็ดอกละสองพัน สองพันเก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย สวยๆนี่นะครับ ใครสนใจ อ่ะตัวนี้สิบสองนิ้วไอบ้าสิบสองนิ้วไอบ้านะครับคู่นี้เนาะอ่ะแยกคู่ไปเลยคู่นี้เดิมๆนะครับผม คู่นี้เดิมๆอ่ะ คู่นี้สองพันห้านะครับผมดอกละหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เดิมๆสวยๆ คู่นี้นะ พร้อมใช้งานเดิมๆสวยๆ ดอกละหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมคู่ละ สองพันห้าบ่นะครับผมร่วมส่งให้ฟรีไปเลยนะครับผมเดี๋ยวรับเองรถไถได้นิดหน่อย นะครับผมเนาะ คู่นี้สิบสองนิ้วนะครับ สิบสองนิ้ว ใครสนใจนะครับอ่า ดอก ดอกสิบแปดนิ้วโอบองยังอยู่เนาะแม็กซิไมเซอร์ยังอยู่ยังอยู่ อ่ะ เดี๋ยวหาของแถมไปให้ดีกว่า นี่แม็กซิไมเซอร์นะครับผมสวยๆ นะครับผม สิบแปดนิ้วไว้ห้านิ้วนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับผมสิบแปดนิ้วมีหนึ่งคู่เนาะ คู่ละ หูละหกพันเนาะดอกละสามพันเนาะมันก็ซ้ำดอกมือหนึ่งนะครับผม ดอกมือหนึ่งนะครับผม มันก็ซ้ำดอกมือหนึ่งเนาะนะครับผม ของแถมอ่าเอาเป็นยังดีวะ ของแถมไปเลยนะครับมูลค่า อันนี้ดอกละสามพันนะครับผมนอนรับเองเนาะนะครับผม คุ้มนะสิบแปดนิ้วเอาไปลองใส่พวกพีนะครับผม รู้รู้เรื่องเลยนะครับผม จะรู้เรื่องเลยครับไปใส่กับพวกพี่ หกห้าศูนย์แปดร้อยวัตต์ Challenger พันสองนะครับผมเอาไปลองใส่กันดูนะครับผม เห็นความแตกต่างมากๆนะครับผม อ่ะ อ่าของแถม รอบนั้นผมแถมเป็นเสือ รอบนั้นผมแถมเป็นเสือมาครับเสือ เสือนี่ไม่ได้ต้องการบอกเดี๋ยวแถมเป็นของบ่ แถมเป็นของ อ่ะผมแถมเป็นของให้ก็แล้วกันเผื่อใครสนใจซื้อสิบแปดนิ้วคู่นี้แถมนาโนวาคู่นี้นะครับแถมนะครับผมนี่ไม่ไหม้เลย สวยๆแถมไปหนึ่งคู่ นะครับผม หนึ่งคู่เดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับผมดอกไม่ไหม้เลยหละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่แถมนะครับ ซื้อสิบแปดหนึ่งคู่แถมนาโนวาหนึ่งคู่นะครับผมเนาะ แถมนะครับนี่คือของแถมนะครับแถมให้ นะครับ อ่ะ ตัว power ยังอยู่นะครับผมยังราคาเดิมอิงราคาเดิมนะครับกำลังคงกำลังขับกับอิงจากรายละเอียดจากอ่านั่นรายละเอียดตัวหนังสือแท้ๆนะครับผมนี่ ราคาเดิมเผื่อใครสนใจนะครับ Network นะครับ network สองทางนะครับ network สองทางอ่ะตัวละสองร้อยบาทนะครับผมอ่ะ ตัวละสองร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับตัวละสองร้อยบาทใช้งานได้ปกติทุกตัว network สองทางกลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับผมเผื่อใครสนใจ network สองทางตัวละสองร้อยบาท นะครับ ไม่นะครับผม ไม่นะครับผมสินค้ามือหนึ่งแหละนะครับผมแต่ว่าเก่าเก็บเนาะ เอส เอ็ม ห้าแปดนะครับผมตัวนี้ นะครับปกติแล้วไม่มีสายนะครับบ่มีสาย นะครับผม บ่มีสายนะครับผม อันนี้ผมแถมสายให้เลยตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม เจ็ดร้อยบาทค่าส่งขอห้าสิบบาทนะครับผมสาย เอส พี อี ของแท้แน่นอนนะครับผม เอส พี อี แปดเมตรนะครับผมนี่ แถมสายไปให้ด้วยไม่ตะไม่มือหนึ่งนะครับกับกับคุ้มแล้วเนาะอ่ะเผื่อใครสนใจเจ็ดร้อยห้าสิบบาท <coughs> รวมส่งนะครับผมเจ็ดร้อยบาทรับเองอ่ะ ไม เอส เอ็ม ห้าแปดไมสายนะครับมีสวิตช์มีอะไรครบเนาะแถมสาย เอส เอ็ม สาย S เอส พี อี ใช่ไหม เอส เอ อี อ่ะผมบอกผิดนะครับ สาย เอส เอ อี คุ้มหัวสเปคอนหัวท้ายนะครับผมสวยๆนี่แถมไปเลยในชุดนี้ คุ้มถ้าสายกันมีประมาณเกือบสองร้อยนะครับสายคุ้มๆนะครับ แหลมนะครับผม แหลมอ่า Soundtrack นะครับผมจะ เจ็ดห้าศูนย์แต่ว่าไว้มันอ่า ใหญ่กว่าเจ็ดห้าศูนย์นะครับไว้เจ็ดห้าศูนย์นี่ เบอร์เจ็ดสิบสองจุดสอง ตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบห้าจุดห้าหรือจุดสี่นะครับนี่นะครับ ผมใช้จริงนะครับนี่ อ่ะอันนี้กับเจ็ดตัวคือเก่านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ อ่ะยังเท่าเดิมเดี๋ยวพาเบิ่งผมผมใส่งานจริงๆนะครับผมมีคนถ่าผมนะครับเดี๋ยวตอนผมได้งานผมจะเฮ็ดเสียแจกฟรี นะครับ นี่ นะครับผมผมใช้จริงๆนะนี่ตู้ผมใช้งานนะครับผมนี่ ตู้ที่ผมใช้งานจริงๆนะครับผม <coughs> นี่ผมใส่ Soundtrack เหมือนกันผมใช้นะครับผมผมตู้ผมไม่ใส่ network นะครับผมปล่อยตรงเลยนะครับผม ผมเล่นสองทางพร้อมนะครับผมเล่นสองทางด้วยแต่ว่า C เป็น C ที่ผมมาไปจูนมาเนาะ C ที่ผมไปจูนมานะครับผมนี่ซีโมซีโมนะครับ สองปีนะครับผมยังไม่ขาดเลยไว้เดิมนะครับ สองปีผมใช้งานยังไม่ขาดเลยนะครับผมคุ้มๆไว้มันไงนะครับผมนี่ Soundtrack นะครับผมตัวนี้ก็ Soundtrack นะครับตัวนี้เป็นโลโก้รุดจะซื้อตัวนี้ Soundtrack ตัวเดียวกันแหละนะครับผมนี่ นะครับผมใครสนใจนะครับผมเปิดให้เบิ้งสีเลยนะครับนี่ตัวผมออกงานจริงๆนะครับเนี่ย ใช้จริงออกงานจริงนะครับ อ่ะ กะดอกเดิมตัวนี้อยู่หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับผมดอกเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทตัวนี้ดอกน่าจะเปลี่ยนไว้มาแล้วไว้ไว้ ตัวนี้หนึ่งพันบาทนะครับผมเนาะ หนึ่งพันบาทนะครับผมกะมีซี่แถมให้ไปน้ำ ซี่เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับนี่ แถมให้ไปด้วย <coughs> นี่ไว้เป็น ซื้อไม่กับสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทนะนะครับผม ผมแถมไปให้เลยนะครับผมนี่ ฟรีนะครับของใหม่นะครับ แถมไปให้ <coughs> นะครับ อันนี้นาโนว่า ขนาดแปดแปด นะครับผม ขนาดแปดแปดกะ อ่าตัวละสามร้อยเหมือนเดิมแหละแต่ว่าแถมสีไปให้ด้วยนี่ครับ แถมสีไปให้ด้วยซื้อใหม่ก็สามสิบห้าบาทนะครับผมไม่รวมส่งเนาะ ค่าส่งน่าจะตกคู่ละร้อยสามสิบบาทนะครับผมค่าส่งเนาะ อันนี้ขายเป็นคู่แล้วกันนะครับเหลือสองตัวแล้วนะครับผมเผื่อใครสนใจ ปากนะครับปากกับปากตัวนี้อยู่ในตู้ผม นี่ ปากสองเจ็ดสองสามบ่นี่ตัวนี้นะครับผมตอนผมซื้อไม่ตัวละแปดร้อยเก้าสิบนะนี่ นี่ปากนะครับผมนี่ ปากพอดี ปากตัวนี้กับราคาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทอ่ะนะครับสี่ร้อยบาทเนาะรับเองนี่ มันจะใส่ประมาณนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับผมในตู้ผมกับปากตัวนี้แหละ ถ้าใครสนใจนะครับผมประมาณนี้สินค้าเดี๋ยวพอว่าเพิ่มเติมน่าจะอาทิตย์หน้านะ คิดว่านะครับผมเนาะ น่าจะอาทิตย์หน้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมประมาณนี้คร่าวๆเนาะนะครับเผื่อใครสนใจ สินค้าอาจจะน้อยนิดไปนิดนะครับผมช่วงนี้เศรษฐกิจ ช่วงนี้ก็เหตุการณ์บ้านเมืองบ่ทันดีปานใดนะครับไว้กะ พอมีนะไว้เจ็ดห้าศูนย์ ไว้อ่า Soundtrack ผมก็มีไว้ คอมหาสิบไว้ซีซี ไว้สามซีผมก็มีนะตองแปดนั่นสิก็มีเนาะไว้จะ สำรองให้ลูกค้านะครับ ผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับ